ในปี สองพันเจ็ดสิบเอ็ด หรือในอนาคตอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า โลกมนุษย์ก็ได้ถูกพวกปีศาจครอบงำไปจนได้ เลยทำให้ผู้คนต้องทุกข์ระกำลำบาก แต่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะจะบอกให้ และอีกด้านหนึ่งมีใครกำลังวิจัยเกี่ยวกับการสร้างมาสค์ไรเดอร์คนใหม่ขึ้นมา และไรเดอร์คนนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาก็ได้มาอยู่ในยุคปัจจุบันอย่างไม่รู้อิโนอิเนและออกอาละวาดไปทั่วไรเดอร์รีไวส์และพวกไรเดอร์เซเบอร์ที่เจอกันโดยบังเอิญเลยต้องเข้ามาปะทะกับไรเดอร์คนนี้ แต่ก็สู้ห่าเหวอะไรไม่ได้เลย ให้ตายสิไรเดอร์ตัวนี้มันเก่งเหลือเกิน และในอดีตเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ และก็ได้จับพลัดจับผลูมาโผล่อยู่ในยุคปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบงงๆต่อหน้าอีกิกับลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่ท่าทางเหมือนจะรู้จักชายคนนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งเราก็จะได้รู้จากแฟ้มลับของทางองค์กรเฟนิกซ์ว่าชายผู้มาจากอดีตนี้มีชื่อว่าโมโมเซริวโนสุเกะเป็นนักวิทยาศาสตร์ของทางองค์กรช็อกเกอร์แสดงว่าทางองค์กรช็อกเกอร์ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของเหล่ามาสค์ไรเดอร์อาจมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สุดอลหม่านในครั้งนี้ก็เป็นได้ ไอ้ห่าไอ้ช็อกเกอร์มึงเสือกไปทั่วเลยให้ตายสิอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตที่เกิดความวุ่นวายครั้งนี้จะเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับเหล่าไรเดอร์ของทางองค์กรเฟนิกซ์และเหล่าไรเดอร์แห่งองค์กรซอสออสโลโกสจะต้องแก้ไขประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อย ปีที่บิดเบี้ยวนี้ และจัดการพวกองค์กรช็อกเกอร์ที่อยู่เบื้องหลังนี้ให้จนได้ และก็ไม่ใช่แค่พวกรีไวส์กับเซเบอร์เท่านั้นยังมีเหล่าไรเดอร์ตัวอื่นในแต่ละยุคสมัยก็เข้ามาร่วมแจมในศึกครั้งนี้อีกด้วย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามในภาพยนตร์ Kamen Rider Beyond Generation ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และนี่ก็คือโปสเตอร์ชิ้นที่สองของภาพยนตร์ Kamen Rider Beyond Generation ในโปสเตอร์มีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่เยอะเลย ที่อาจจะบอกใบ้ถึงเนื้อเรื่องของ movie ภาคนี้ แต่ขอไม่เจาะรายละเอียดก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาว แต่ที่รู้สึกสงสัยเลยก็คือ ในโปสเตอร์มึงจะเด่นไปไหมเนี่ย ไอ้คาเมนไรเดอร์เซจูรี่เนี่ยทำเอารีไวกับไวส์ที่เป็นพระเอกหลักของ movie ภาคนี้สมิกเลยทั้งที่บทดูไม่น่าจะเด่นอะไรขนาดนั้นสำหรับ movie ภาคนี้ นี่เป็นความเห็นของผมที่ได้ดูตัวอย่างล่าสุดของ movie ภาคนี้นะ ตอนที่ดูตัวอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าในหนังจริงไอ้เจ้าไรเดอร์ตัวนี้ บทบาทคงจะเป็นตัวประกอบที่เด่นกว่าตัวประกอบชาวบ้านก็แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่รู้นะว่าคนที่แปลงร่างเป็นไรเดอร์เซจูรี่นี่เป็นใครกันแน่ หรืออาจจะไม่มีคนแปลงร่างเลยอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ถึงแม้จะมาแค่ตัวอย่างแต่ก็มีฉากหลายๆฉากที่โคตรน่าสนใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวของเหล่าไรเดอร์จากองค์กรเฟนิกซ์กับเหล่าไรเดอร์จากองค์กรซอสออโลโกสเพื่อเข้าเผชิญหน้ากับอะไรสักอย่างก็น่าจะเป็นองค์กรช็อกเกอร์นะ ที่เป็นฉากรวมตัวไรเดอร์จากทั้งสองซีรีส์ที่โคตรเท่เลยทีเดียว ซึ่งไรเดอร์ที่อยู่ในฉากนี้เริ่มจากฝั่งขององค์กรซอสออโลโกสที่มากันตั้งแปดคนกับดาบมีชีวิตอีกหนึ่งเล่ม ไม่ว่าจะเป็นคามิยามะโทมะหรือมาสไรเดอร์เซเบอร์ชินโด ลินทาโร่หรือมาสไรเดอร์เบลส ฟุคามิยะเคนโตะหรือมาสไรเดอร์เอสปาดอทอเฮ้ย ไม่ใช่ละเอสปาดาต่างหากอาคามิจิเรนหรือมาสไรเดอร์เคนซัน โอกามิเลียวหรือมาสไรเดอร์บัสเตอร์ไดชินจิเทโซหรือมาสไรเดอร์สแลชชินไดเลกาหรือมาสไรเดอร์ซาเบล่ากับพี่ชายสุดเท่ของเธออย่างชินไดเรลกาหรือมาสไรเดอร์ดูแรนดอลและคนสุดท้ายของกลุ่มซอสออโลกอนนั่นก็คือยูริหรือมาสไรเดอร์ไซโค และมาดูทางฝั่งไรเดอร์ของทางองค์กรฟินิกซ์ที่มากันตั้ง สี่ คนกับปีศาจอีกหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นอิการาชิอิกิพี่ชายคนโตของบ้านอิการาชิหรือมาสไรเดอร์รีวายอิการาชิไดจิน้องชายคนรองของอิกิหรือมาสไรเดอร์ไลฟ์และน้องสาวคนเล็กของอิกิกับไดจิอย่างอิการาชิซากุระหรือมาสไรเดอร์ชาไรเดอร์คนใหม่ล่าสุดประจำซีรีส์มาสไรเดอร์รีไวส์ไรเดอร์สาวที่ในเทเลบีไม่มีบอกไว้ว่าจะมาปรากฏตัวในซีรีส์รีไวส์ตอนไหน แต่ก็ได้รู้แล้วล่ะครับว่าซากุระในร่างไรเดอร์นี้จะมาปรากฏตัวในซีรีส์รีไวส์ตั้งแต่ตอนที่ สิบสอง นี้เป็นต้นไป ซึ่งความโหดของเธอจะเป็นอย่างไรคงต้องรอดูในซีรีส์รีไวส์แล้วล่ะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ คนต่อมานั่นก็คือฮิโรมิคาโดตะหัวหน้าของไดจิในหน่วยฟินิกซ์หรือมาสไรเดอร์เดมอนพี่แกก็มามีบทบาทใน movie ภาคนี้ด้วย และคนสุดท้ายนั่นก็คือไวส์หรือมาสไรเดอร์ไวส์ซึ่งก็ไม่ต้องงงกันไปนะครับว่าในฉากนี้ไวส์หายไปไหน ก็อยู่ในตัวอีกินั่นแหละครับ เพียงแค่มันไม่ให้เราเห็นหน้าก็เท่านั้นเอง เห็นแล้วอย่างเท่เลยฉากนี้ อยากเห็นฉากแปลงร่างกันหมดของพวกเขาในหนังเต็มๆซะแล้วล่ะ และอีกสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าเลยก็คือ การกลับมาของเหล่าไรเดอร์ตัวเก่าๆที่ไม่ใช่แค่พระเอกเท่านั้นยังมีพวกพระรองตัวร้ายตัวประกอบอะไรก็ว่าไป blah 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 ออกมาแจกหมัดจัดส้นบาทาไร้เงากันอีกด้วย มากันทั้งยุคโชวะ ยุคเฮเซ และก็ยุคเรวะกันเลยทีเดียว ซึ่งไรเดอร์ตัวเก่าๆที่ปรากฏตัวมาในภาคนี้ก็มีอยู่หลายตัวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาร์คไรเดอร์ทั้ง เจ็ด ตัวที่นางทัพพวกกิฟจูเนียร์มารุมกระทืบเหล่าไรเดอร์ฝั่งดี ฝั่งดาร์คไรเดอร์ทั้ง เจ็ด ตัวนี้มีทั้งมาสไรเดอร์โอจาจากซีรีส์มาสไรเดอร์ริวคิที่แม่งยืนเด่นอยู่ตรงกลางเลย ฝั่งทางขวามือของโอจาจะมีทั้งมาสไรเดอร์ซอร์เซอร์หรือเจ้าเวสีทองจาก movie มาสไรเดอร์วิซาร์อิเมจิกแลนด์มาสไรเดอร์ดุกจากซีรีส์มาสไรเดอร์ไกมู และก็มาสไรเดอร์บารักโอบามาเฮ้ย ไม่ใช่ละบารักเฉยๆ จาก movie มาสไรเดอร์ จี โอ Over Crosser ส่วนทางฝั่งซ้ายมือของโอจาจะมีทั้งมาสไรเดอร์เอทานอลจาก movie มาสไรเดอร์ดับเบิลศึกล่าไกอาเมมโมรี่ A to Z ถัดมาก็จะเป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งตัวปอจากซีรีส์มาสไรเดอร์ภาคแรก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไม และดาร์คไรเดอร์คนสุดท้ายนั่นก็คือมาสไรเดอร์หมายเลขสี่จาก movie ของไดอย่างมาสไรเดอร์หมายเลขสี่ซึ่งทั้งเจ็ดดาร์คไรเดอร์พวกนี้มากันอย่างกับเจ็ดบาปเลย ซึ่งฝั่งของไรเดอร์ตัวดีที่เข้าเผชิญหน้ากับเหล่าดาร์คไรเดอร์เจ็ดประจำบาร์พวกนี้ ก็มีทั้งมาสไรเดอร์ไนท์พระรองจากซีรีส์มาสไรเดอร์ริวคิกับมาสไรเดอร์เอ็กเซลพระรองจากซีรีส์มาสไรเดอร์ดับเบิลและก็ไม่ใช่แค่ไนท์กับเอ็กเซลเท่านั้น ยังมีไรเดอร์ฝั่งดีที่เข้ามาประจันหน้ากับพวกดาร์คไรเดอร์อยู่อีก ทั้งมาสไรเดอร์วาคิลี่จากซีรีส์มาสไรเดอร์เซโรวันมาสไรเดอร์เบลดจากซีรีส์มาสไรเดอร์เบลดและก็มาสไรเดอร์เอ็กเซในร่างมูเทคิเกมเมอร์จากซีรีส์มาสไรเดอร์เอ็กเซที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเอ็กเซถึงมาในร่างสุดยอดอย่างนี้ ทั้งที่ตัวอื่นไม่มาในร่างหลักกันหมดเลย มีพี่แกแค่คนเดียวก็สามารถตบพวกดาร์คไรเดอร์ไปตั้งหลายตัวได้เลยนะเนี่ย รู้อย่างนี้ก็น่าจะมาแค่เอ็กเซร่างสุดยอดตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง เสริมทัพด้วยเหล่าไรเดอร์ที่เป็นตัวฉลองครบรอบที่มากันตั้งหกกว่าตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นมาสไรเดอร์ซูเปอร์วันตัวฉลองครบรอบ สิบ ปีมาสไรเดอร์แซกโอตัวฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีมาสไรเดอร์อากิโตะตัวฉลองครบรอบ สามสิบ ปี และสามไรเดอร์จากซีรีส์มาสไรเดอร์โฟเซ่ตัวฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นโฟเซ่เมเทโอนาเดชิโกะก็มาร่วมแจมด้วย และก็มีไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์ จากซีรีส์มาสไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์ มาร่วมแจมอีก ก็ถือว่านี่เป็นศึกตะลุมบอลของเหล่าไรเดอร์เลยทีเดียว ถึงแม้จะมีพวกกิฟจูเนียร์มาร่วมแจมด้วยก็เถอะ และมีการจับคู่ big match ดวลเดือดของไรเดอร์หลายคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นมาสไรเดอร์โอจาปะทะมาสไรเดอร์วาคิลี่โอจานี่เคย fight กับไรเดอร์หญิงคนแรกของยุคเฮเซอย่างไรเดอร์ฟาวกันมาแล้ว คราวนี้ก็มา fight กับไรเดอร์หญิงคนแรกของยุคเรวะอย่างไรเดอร์วาคิลี่ไปด้วยอีก แอบมีการใส่ Easter egg เข้าไปด้วยนะเนี่ยโตเอเนี่ยมาสไรเดอร์ไนท์ปะทะกับมาสไรเดอร์เอทานอลก็ไม่แปลกที่ทั้งสองคนนี้จะมาเจอกัน เพราะทั้งสองคนก็มีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับแบทแมนฮีโร่จากจักรวาล ดี ซี อยู่เหมือนกัน เลยเป็นการจับคู่ชกที่โคตร best match กันเลยทีเดียว ซึ่งไรเดอร์ตัวเก่าๆทั้งหมดนี้เอาแค่ฝั่งตัวดีนะ ไม่ใช่ตัวจริงแม้แต่อย่างใด แต่เป็น bot ที่ถูกคาริสกิจอร์จในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าที่แก่งำเหงือก summon ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับพวกดาร์คไรเดอร์โดยใช้ iPad ที่สามารถ summon ไรเดอร์ตัวไหนก็ได้ เพียงแค่เอาปลายนิ้วกดจึ๊กเข้าไปก็สามารถ summon พวกไรเดอร์มาต่อสู้ได้แล้ว ซึ่งคอลเลคชันไรเดอร์ที่เอาไว้ summon ก็มีอยู่หลายตัวที่ยังไม่ถูก summon ออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นมาสไรเดอร์หมายเลขหนึ่งกับมาสไรเดอร์หมายเลขสองมาสไรเดอร์ วี ส ม มาสไรเดอร์ X มาสไรเดอร์สกายไรเดอร์ มาสไรเดอร์คูกา มาสไรเดอร์ริวคี มาสไรเดอร์คาบุโตะ มาสไรเดอร์ดีเค มาสไรเดอร์ดับเบิล มาสไรเดอร์โอส มาสไรเดอร์ไกมู มาสไรเดอร์ริวเกน มาสไรเดอร์โกส มาสไรเดอร์เอ็กเซแอคชั่นเกมเมอร์เลเวลสองที่เป็นร่างหลัก มาสไรเดอร์ป๊อปปี้ มาสไรเดอร์บิล มาสไรเดอร์จีโอ มาสไรเดอร์วอส และก็มาสไรเดอร์เซราวัน และทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าคอลเลคชันไรเดอร์ทั้งหมดของคาริสกิจอที่เอาไว้ summon ต่อสู้กับพวกดาร์คไรเดอร์ส่วนทางฝั่งดาร์คไรเดอร์เจ็ดประจัญบานพวกนี้เป็น bot ที่ถูก summon มาด้วยหรือเปล่า หรือเป็นไรเดอร์ที่ถูกสังเคราะห์มาโดยพวกองค์กรช็อกเกอร์ในอนาคตกันแน่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูในหนังอีกที ถึงแม้จะมาเป็นแค่ bot ไม่มีคนแปลงร่าง แต่การขนไรเดอร์ที่ไม่ได้มีแค่ตัวเอกอย่างเดียว มาคับคั่งขนาดนี้ก็รู้สึกพอใจแล้วล่ะ หนังรวมมิตรไรเดอร์ที่ผ่านมาแม่งมีแต่เอาตัวเอกอย่างเดียวไม่มีตัวรองตัวประกอบตัวร้ายมาด้วย เห็นแล้วก็ทำเอารู้สึกเบื่อพอดีเลย อยากเห็นไรเดอร์ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอก มาปรากฏตัวในหนังรวมมิตรให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้าง ไม่ใช่จะเอามาแต่พวกตัวพระเอกอย่างเดียว จะเอาตัวไหนมาก็ได้ แต่อย่าเอาไอ้สามตัวนี้โผล่มาเป็นอันขาด เพราะผมไม่ชอบไรเดอร์พวกนี้จากซีรีส์นั้นเลย แม่งสู้กันเลือดสาดอย่างเดียวเห็นแล้วปวดจิก ถ้าเอาพวกนี้มาโผล่ในหนังถึงแม้จะมีพากย์ไทยก็เถอะ แต่ผมก็จะไม่ดูเป็นอันขาด และนี่ก็คือ สอง ตัวละครประจำภาค movie ที่จะเป็น key หลักของเรื่อง ประกอบไปด้วยโมโมเสะริวโนสุเกะนักวิทยาศาสตร์ของทางองค์กรช็อกเกอร์ผู้มาจากอดีตเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนที่หลงยุคเข้ามาในยุคปัจจุบันอย่างไม่ทราบสาเหตุโมโมเสะฮิเดโอะเขาคือลูกชายของโมโมเสะริโนสุเกะที่ปัจจุบันกลายเป็นคุณลุงแก่งำเงือกอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีไปแล้ว พอได้เจอกับริโนสุเกะผู้เป็นพ่อที่มาจากอดีต เขาก็เกลียดขี้หน้าผู้เป็นพ่อเอามามาก เพราะเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนริโนสุเกะผู้เป็นพ่อได้ทิ้งเขาและแม่ไปตั้งแต่เขายังเด็ก เลยทำให้ฮิเดโอะในวัยสูงอายุไม่ให้อภัยผู้เป็นพ่อใหญ่ริโนสุเกะที่ทิ้งครอบครัวไปเป็นอันขาดและความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกโมโมเสนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับอีกิผู้ชำนาญการเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัว ว่าจะทำให้สองพ่อลูกคู่นี้ที่ข้ามเวลามาเจอกันคืนดีกันได้หรือไม่ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าริโนสุเกะได้ทิ้งฮิเดโอะกับเมียเขาไปตอนไปอยู่กับองค์กรช็อกเกอร์ หรือตอนที่เขาได้ข้ามเวลามายุคปัจจุบันกันแน่ ถ้าเป็นอย่างหลังงั้นก็แสดงว่าที่เขาได้ทิ้งครอบครัวไปอย่างไม่รู้สาเหตุ อาจจะเพราะเขาได้ข้ามเวลามายุคปัจจุบัน และได้ร่วมมือกับพวกไรเดอร์รีไวส์กับเซเบอร์เพื่อหาทางหยุดยั้งมาสไรเดอร์เซจูรี่ที่มาจากอนาคต และเพื่อหาทางกลับไปยังอดีตที่เขาจากมา แต่ก็ได้ถูกไรเดอร์เซจูรี่ฆ่าตาย เพราะไปปกป้องฮิเดโอะผู้เป็นลูกชายในวัยสูงอายุ เลยทำให้ฮิเดโอะในวัยเด็กกับแม่ของเขาได้ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบ ปี เพราะพ่อของเขา ได้ข้ามเวลามายังยุคปัจจุบันและได้ตายที่นั่น เลยทำให้เขาไม่สามารถกลับไปหาลูกได้อย่างไม่มีวันหวนกลับ ถ้าพล็อตเนื้อเรื่องมาอย่างนั้น คงจะ dark น่าดูและเศร้ากินใจเลยทีเดียว นอกจากปริศนาที่ริโนสุเกะเดินทางข้ามเวลาจากอดีตมายังปัจจุบันแล้ว ยังมีไรเดอร์ปริศนาอย่างมาสไรเดอร์เซจูรี่ที่เดินทางข้ามเวลามาจากอนาคตมายังปัจจุบันอีก การที่คนจากสองช่วงเวลาทั้งอดีตทั้งอนาคตเดินทางข้ามเวลามายังปัจจุบันเนี่ย มันมีที่มาสาเหตุจากอะไรกันแน่ หรือมีใครที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วทำไมไรเดอร์ผู้มาจากอนาคตอย่างไรเดอร์เซนจูรี่ถึงมีเกราะตั้งสองเวอร์ชั่น ทั้งเวอร์ชั่นเกราะสีน้ำเงินที่ดูเหมือนมาอย่างฉันมิตรกับเวอร์ชั่นเกราะสีเงิน ที่ดูเหมือนมาอย่างผู้ร้ายตกลงมันหมายถึงอะไรกันแน่ หรือว่าเขาเป็นไรเดอร์ตัวร้ายก่อนและค่อยกลับใจเป็นตัวดี แต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือไรเดอร์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหมือนกับพวกโชวะไรเดอร์นั่นแหละ หรือไม่ก็เป็นไซบอร์กไปเลย แล้วใครกันที่เป็นคนสร้างไรเดอร์ตัวนี้ช็อกเกอร์เนี่ยเหรอ หรือว่าจะเป็นคนอื่น แล้วใน movie นี้ใครกันแน่ที่เป็นบอสใหญ่หรือตัวการของเรื่อง ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นั่นแหละครับ ที่หน้าคล้ายเอลาสลาสบอสประจำซีรีส์ริโซเจอร์นั่นน่ะที่โผล่มาเป็นภาพลางๆในตัวอย่าง ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้นี่แหละที่จะมาเป็นบอสใหญ่ของภาคนี้ แต่จะมาในฐานะหัวหน้าขององค์กรช็อกเกอร์หรือจะเป็นแค่ปีศาจของกลุ่มองค์กรเดดแมนที่นำทีมโดยท่านอากิเลล่าหรือเปล่า เพราะกลุ่มองค์กรเดดแมนนี้ก็จะมามีบทบาทใน movie ภาคนี้เหมือนกัน ดีไม่ดีอาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับองค์กรช็อกเกอร์ในการวางแผนยึดครองโลกนี้ก็เป็นได้ มีดีลเป็นหุ้นส่วนกันด้วยสององค์กรพวกนี้ และนี่ก็คือหลังใบปิดของภาพยนตร์ Kamen Rider Beyond Generation หรือที่เรียกว่า Handbill อะไรนั่นนี่แหละครับ ที่ได้ลงเนื้อเรื่องคร่าวๆของ movie ภาคนี้ว่าเรื่องราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งผมก็ขอไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว แต่เราก็จะได้รู้เพิ่มเติมแล้วครับว่าจะมี Legend Rider ตัวไหนบ้างที่จะมีบทบาทเป็นแค่บอทใน movie ภาคนี้มาสไรเดอร์หมายเลขหนึ่งมาสไรเดอร์คูกามาสไรเดอร์เซราวันมาสไรเดอร์ป๊อปปี้และก็มาสไรเดอร์วอสที่ได้ถูกคาริสกิจอร์ในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า summon เพิ่มเติมขึ้นมา ทั้ง ห้า คนนี้ก็มีอยู่ในคอลเลกชันใน iPad ของคาริสกิจอร์ในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า งั้นก็แสดงว่าเราคงจะได้เห็นเหล่าไรเดอร์ที่อยู่ในคอลเลกชันใน iPad ของคาริสกิจอร์ไอที่เห็นอยู่เนี่ยมาโลดแล่นใน movie ภาคนี้อย่างแน่นอนละมั้งนะก็ไม่รู้หรอกว่าจะเอามาทั้งหมดนี่เลยหรือเปล่ามาสไรเดอร์คาลิเบอร์จากซีรีส์มาสไรเดอร์เซเบอร์ก็มาด้วย ซึ่งคนแปลร่างก็น่าจะเป็นโซเฟียนั่นแหละ แต่ทำไมเธอถึงไม่มาร่วมเดินบุกฐานร่วมกับเหล่าไรเดอร์นักดาบกับเหล่าไรเดอร์รีไวซ์เลยอ่ะ หรือว่าโซเฟียก็อยู่ในฉากนี้เหมือนกันนั่นแหละ แต่หลุดเฟรมไป <laughs> แล้วก็ขอจบกันไปเลยแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมผมไม่สนุกกันมั้งตัวอย่างล่าสุดของ movie ภาคนี้อย่างพีคเลย ที่เอาพวก Legend Rider ที่ไม่ใช่พระเอกมามีบทบาทใน movie ภาคนี้ด้วย ถึงแม้จะมาเป็นแค่บอทก็เถอะ เบื่อแล้วที่ movie ไรเดอร์รวมยากจะเอาแต่พวกพระเอกอย่างเดียว อยากเห็นไรเดอร์ที่ไม่ใช่ตัวเอกอย่างพวกตัวรอตัวร้ายกลับมาบ้าง
ยกเว้นเจ้าพวกนี้
movie ไรเดอร์จะได้มีสีสันบ้าง ไม่ใช่จะเอาแต่พวกพระเอกอย่างเดียว งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายโว้ไปละ
ที่ซากุระจังแปลงร่างเป็นไรเดอร์ได้
แต่ว่าเธอต้องมีปีศาจภายในจิตใจที่น่ากลัวและอันตรายเป็นอย่างมากแน่ๆเลย
พี่จ้า
น่ากลัวพ่อมึงสิไอ้ไวส์น่ารักขนาดนี้จะมีพิษภัยได้ไง มึงตาโถหรือเปล่าไอ้ไวส์
อาจะกะเกกะจะกะเกมา
อ้าวมัวยืนบื้ออยู่ทำไม เรียกเขาไปช่วยน้อยก่อนแล้วแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ